ปวดหัวไหล่สะบักติดสะบักจมนะคะ เวลายกแขนก็จะมีอาการขัดและเสียว ไม่สามารถที่จะยกแบบนี้ได้นะคะ ผู้ที่เป็นอาการของไหล่ติดค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อใต้สะบักตรงนี้นะคะ กล้ามเนื้อรอบสะบักจะมีอาการแข็งเกร็งเป็นพังผืดรัดนะคะ ถ้าปล่อยไว้ก็จะเป็นเรื้อรัง ซึ่ง เป็นอันตรายนะคะ ไม่ใช่ว่าไหล่ติดสะบักจม เป็นแค่กล้ามเนื้อแข็งเกร็งไม่ใช่นะคะ หากมีอาการปวดตลอดเวลานั่นคืออาการเป็นเรื้อรังและก็ รักษายากถึงขั้นผ่าตัดได้นะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันพลอยงามตาเป็นผู้เชี่ยวชาญการนวดมีประสบการณ์มามากกว่า 20 ปีค่ะ จากช่องสุขภาพดีบอกต่อกับงามตาด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ งามตาจะมาพูดถึงผู้ที่มีอาการปวดไหล่ค่ะ ปวดหัวไหล่ หัวไหล่ติดนะคะ ยกแขนไม่ขึ้น สะบักติดสะบักจม อาการของไหล่ติดนะคะ บางท่านอาจจะติดตรง ดุมหัวไหล่นี่ค่ะ จะมีอาการยกแขนไม่ขึ้นนะคะ ถ้าจะยกแขนนี้จะปวดเสียวแป๊บ ไม่สามารถที่จะยกขึ้นแบบนี้ได้นะคะ บางท่านอาจจะปวดด้านหน้านี้นะคะ กล้ามเนื้อบ่าด้านหน้านี้ตรงนี้นะคะ บางท่านอาจจะปวดตรงนี้ บางท่านอาจจะปวดตรงสะบักตรงหัวสะบักนี่นะคะ อาจจะมีการปวดลึกๆ ติดข้างในลึกๆ ปวดนอนก็ปวด ทำงานก็ปวดนะคะ อาการของปวดไหล่สะบักติดสะบักจม ถ้าคนที่เป็นสะบักจมนะคะ ไม่สามารถที่จะเอามือไปไขว้หลังได้นะคะ และยกขึ้น อย่างนี้ก็จะไม่ได้ค่ะ จะมีอาการปวดและล้าง เวลายกก็จะล้างตรงปีกสะบักนะคะ จะมีอาการแข็งเกร็งของสะบักกล้ามเนื้อสะบักจะแข็งนะคะ เป็นพังผืด ซึ่งเกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะ คนที่ปวดไหล่นะคะ บางท่านอาจจะ เกี่ยวกับยกของหนัก ทำบ่อยๆ ซ้ำๆเดิมๆนะคะ ก็จะทำให้หัวไหล่อักเสบหรือไหล่ติดได้นะคะ หรืออาจจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันก็ได้ค่ะ เช่นการนอนตะแคงทับเป็นเวลานานๆนะคะ สะสม การนอนตะแคงทับ ซึ่งเป็นท่าที่หลายท่านถนัดนะคะ สะสมเป็นเวลานานๆ จะทำให้มีอาการปวด หัวไหล่นะคะ ปวดไหล่ปวดสะบักยกแขนไม่ขึ้น ซึ่งจะใช้ชีวิตลำบากค่ะ ไม่สามารถที่จะยกของได้หวีผม บางท่านก็จะหวีผมลำบาก ไม่จะถอดเสื้อผ้านะคะ ใส่เสื้อผ้าก็ลำบากค่ะ หากปล่อยไว้นะคะเรื้อรัง อาการไหล่ติดสะบักจม เป็นอันตรายค่ะถึงขั้นต้องผ่าตัดได้นะคะ ซึ่งกิริยาบถการทำงานซ้ำๆเดิมๆนะคะ เช่นนั่งหน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์ทำงานที่ติดต่อกันเป็นเวลานานๆให้ท่านได้ผ่อนคลายกิริยาบถบ้างหากมีการปวดเมื่อยตาม สะบักตามบ่าไหล่นี่นะคะเพราะว่านั่งหน้าโต๊ะทำงานนานๆ คอก็จะตึงบ่าตึงแขนตึงนะคะควรหาวิธีมาออกกำลังกายและนวดนะคะ สิ่งสำคัญเลยมานวดค่ะ จะช่วยท่านได้การนวดก็จะช่วยคลายกล้ามเนื้อเส้นเอ็นนะคะเส้นบ่าคอที่ตึงศีรษะ อาการของไหล่ตึงคอตึงสะบักตึงนะคะจะทำให้มึนศีรษะเป็นไมเกรนปวดหัวได้นะคะ ควรที่จะดูแลตนเองเบื้องต้นนะคะคือการนวดนี่แหละจะช่วยท่านได้ค่ะและออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายก็จะผ่อนคลายกล้ามเนื้อบ่า กล้ามเนื้อไหล่กล้ามเนื้อสะบักนะคะเดี๋ยวงามตาจะแนะนำเทคนิคที่จะดูแลตัวเองเบื้องต้นนะคะหากมีอาการปวดเมื่อยเวลานั่งทำงานนะคะ ท่ากายบริหารนะคะนั่งหน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์นานๆมีอาการตึงที่บ่าที่สะบักนะคะให้ท่าน เกร็งทำท่านี้นะคะเกร็งหัวไหล่ค่ะ แล้วก็ กระทุ้งศอกไปด้านหลังค่ะแล้วก็เกร็งค้างไว้นะคะด้านหลังนะคะแอนหลังแอนไปด้านหลังนะคะ ทำค้างไว้แล้วก็ ออกมาข้างหน้าอย่างนี้นะคะ ยืดออกค่ะ เกร็งหัวไหล่ไว้นะคะ ผ่อนคลาย ทำสัก 2-3 ครั้งนะคะ และอีกเทคนิคหนึ่งนะคะที่จะช่วยคลายสะบักได้นะคะคือเทคนิคนี้นะคะเอามือ เอาแขนเนี่ยมาไขว้กันค่ะ แล้วก็ออกแรงที่แขนข้างล่างนี้นะคะ กดดันไปข้าง กดดันแขนไปนะคะ ค้างไว้ท่านี้จะได้ตรงช่วยตรงหัวไหล่นะคะทำให้ยืดกล้ามเนื้อสะบักและก็ไหล่นะคะท่านี้นะคะ ทำสองข้างเหมือนกันค่ะสอดอย่างนี้นะคะ สอดอย่างนี้แล้วก็ ออกแรงที่แขนด้านล่างเรานี่นะคะ ค้างไว้นะคะ ทำสัก 2-3 ครั้งค่ะ และอีกท่าหนึ่งนะคะ ที่จะช่วย บริหารคอนะคะต้นคอของเรานั่งหน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์นานๆนะคะเอามือประสานแล้วก็กดลงมาค่ะ ทิ้งน้ำหนักไว้ตรง ศีรษะนะคะมือประสานต้นคอก้มลง เราก้มลงแล้วเราก็เงยขึ้นนะคะ เชยคางขึ้นไปค่ะ และท่านี้นะคะยืดคอเส้นคอด้านนี้ เพราะว่าคอตึงบ่าตึงไม่พอนะคะคอก็ตึงด้วย การที่ ช่วยบริหารคอให้เราเอามือวางตรงศีรษะด้านนี้นะคะแล้วก็กดลงไปค่ะกดเบาๆ ท่านี้จะช่วยยืดเส้นคอนี้ได้ค่ะ และอีกแขนด้านหนึ่งก็คือวางลงไปข้างลำตัวค่ะ ก็มาอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันค่ะ เราจะได้เส้นคอด้านนี้นะคะจะได้ช่วยผ่อนคลายเส้นคอได้ ท่าเหล่านี้จะช่วยได้ค่ะสำหรับที่มีอาการปวดตึงคอบ่าไหล่นะคะสะบัก แล้วหากมีเวลาก็แนะนำให้มานวดนะคะเพื่อการผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่ดีค่ะหากท่านมีปัญหาดังกล่าวนะคะสะบักติดสะบักจมปวดไหล่นะคะปวดคอปวดหัวไมเกรนติดต่อสอบถามตามเบอร์ที่โชว์ด้านล่างนี่เลยค่ะ 0638484738 หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปเวลาช่องอัปเดตค่ะ คลิปนี้งามตาขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ